ขึ้นใหญ่อยู่ เส้น trend line ด้านล่างก็รับได้เห็นไหมฮะรับได้ นะฮะ สรุปคือการบินไทยเนี่ย ได้ผ่านการลงอันโหดร้ายมาเรียบร้อยแล้วผ่านช่วง sideway เสร็จแล้วแล้วกำลังเป็นเทรนขึ้น รอบใหญ่หรือเปล่าไม่รู้แต่มีโอกาส นะฮะ นะซึ่งราคาน้ำมันก็ตอนนี้ก็ไม่ได้แพงถูกไหมฮะการท่องเที่ยวก็ดีถูกไหมฮะ เอ อี ซี อะไรก็ดีถูกไหมฮะ นะฮะ ซึ่งตัวเนี้ยในแง่เทคนิคดูค่อนข้างดีมากนะฮะ แต่ อาทิตย์ล่าสุดมันทำให้เราบอบช้ำ อันนี้คือเส้นแนวกดนะครับ คือถ้าเทรดการบินไทยตั้งแต่แถวๆยี่สิบหกบาทขึ้นมาเนี่ย ตั้งสมมติถ้าซื้อได้แถวๆไม่เกินสามสิบบาทอะนะถ้าซื้อได้ไม่เกินแถวๆสามสิบบาท นะฮะ แถวๆนี้ถ้าซื้อได้ไม่เกินสามสิบบาท ตรงไหนควรต้องขายฮะตอนหลุดตรงนี้ฮะหลุดแถวๆประมาณสามสิบเอ็ดบาทห้าสิบควรต้องขายเพราะมันหลุด นะครับ เสร็จปุ๊บ อันนี้เป็นสัญญาณ sell ซึ่งดูไม่ดีนะฮะตรงนี้ดูไม่ดีด้านล่างก็เปิดโล่งแต่อย่าให้หลุดประมาณยี่สิบหกบาทก็แล้วกัน นะครับอย่าให้หลุดนะฮะเพราะหลุดก็จะน่ากลัว นะฮะ แล้วถามว่าจะมีสัญญาณซื้ออ่อนๆตรงไหนก็ตอนเบรกตรงนี้ นะฮะแถวสามบาทสามสิบบาท สิบตังค์แล้วก็เบรกขึ้นไปเบรกขึ้นไปตรงนี้ นะครับ คือพูดง่ายๆในกรอบใหญ่เลยเนี่ย การบินไทยดูสวยนะ เพราะมันขึ้นมาจากขอบล่าง คือคือถ้าเทียบกับหุ้นกลุ่มแบงก์อะฮะ หุ้นกลุ่มแบงก์ สมมติ เอส ซี บี ก็ได้ มันขึ้นมาจากหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าบาทแล้วขึ้นไปสองร้อยแล้วลงมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถูกไหมฮะถ้า เอส ซี บี จะขึ้นได้ใหม่ก็คงแถวๆจากหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบขึ้นไปสองร้อยใหม่ไป test high เก่า ถูกไหมฮะ แต่การบินไทยเนี่ย จุดที่ดีของมันคือมันเคยลงเยอะมาก่อนเนี่ยฮะ แล้วพอ มันขึ้นกรอบขึ้นไปใหม่อย่างเงี้ย upside มันมีเยอะไง และเป็นบริษัทที่เหมือนกับว่า พลิก พลิกผลขาดทุนเป็นกำไรอย่างเงี้ยเป็นการเปลี่ยนภาพ เปลี่ยนผลประกอบการด้วยอย่างเงี้ยฮะ ดังนั้นภาพมันก็จะต่างกับ หุ้นที่เคยขึ้นเยอะแล้ว ถูกไหมฮะแต่อันเนี้ยถ้าขึ้นเนี่ยจะขึ้นดี คือคือเวลาเราเล่น DW เนี่ยบางทีเรา มองในแง่ของการเทรด เราอาจจะไม่ได้มองในแง่ของการลงทุน คือถ้าเป็นหุ้นเนี่ย เราจะขอลงทุนหุ้นในหลายกลุ่มให้กระจายตัว แล้วเอาหุ้นที่ financial performance มันดี แต่สรุปก็คือ ลงทุนในหุ้นแล้วก็หวังผลเงินสดที่เป็นกำไรจากการเทรดหุ้นถูกไหมฮะ แต่พอเรามาเทรด DW เนี่ย เราอาจจะไม่ต้อง แคร์เรื่องการถือยาว เพราะว่าเราถือ DW ยาวไม่ได้อยู่แล้ว มันมีวันหมดอายุ ดังนั้นถ้าเป็นการเทรด DW เนี่ย เราจะหวังเล่นเงินสดอย่างเดียวครับ คือเอาเงินสดอะ คือหวังเทรด DW เพื่อเอาเงินสด บางทีอาจจะไม่ต้องแคร์หุ้นแม่เลยด้วยซ้ำคือคือถ้าเล่นตาม วิเคราะห์กราฟเนี่ย บางทีเราไม่ต้องมองชื่อหุ้นถูกไหมฮะ แต่เราจะเลือกหุ้นที่ เคยอยู่ต่ำๆมากๆมาแล้ว แล้วกำลังขึ้น ถ้าอย่างเงี้ย upside ก็จะเยอะกว่าตัวอื่น อ่า อันนี้ แล้วถ้าเล่น DW ของตัวนี้แล้วถูกทิศ ก็จะมี upside ยิ่งทวีเข้าเท่าขึ้นไป ถูกไหมฮะ อันนี้คือวิธีมอง มองโดยเปรียบเทียบ
แต่แต่ภาวะของเซ็ตมันไม่ดี
ใช่ครับ เพราะว่าของเซ็ตมันไม่ดี ใช่
แต่ตัวนี้ก็ยังจะ ก็ยังก็ยังขึ้นได้อยู่
อ๋อ ตัวนี้มองอย่างนี้ครับ คือสัญญาณ follow buy เนี่ย มันต้องเบรกเกิน สามสิบเอ็ด ขึ้นไปแล้ว ถึงจะเป็นตัวที่แข็งแกร่งของของตัวนี้ ถูกไหมครับ อ่า ต้องมองอย่างนั้น ฮะ
พอขึ้นไปถึงสามสี่มันก็ต้องมันก็ต้องเจอ มันก็ต้องเป็นแนวต้านอีกทีหนึ่ง
อ๋อไม่ฮะถ้าเบรกตรงนี้ปุ๊บ นะฮะ เบรกตรงนี้ปุ๊บ มันก็เป็นสัญญาณซื้อฮะ แต่ว่าถ้าเบรกตรงนี้ปุ๊บแล้วเกินขึ้นไปสี่กล่องเนี่ยก็เป็นสัญญาณซื้อ หรือถ้ามี double top buy signal ตรงนี้ก็เป็นสัญญาณซื้อ ฮะ
ไม่ไอ้เส้นอีกเส้นหนึ่งที่ที่
อ๋อ เส้นอันนี้ใช่ไหมครับ อ่า ในแง่ไอ้เส้นนี้นะครับ เคยเป็นแนวรับมาก่อน ถามว่ามันจะเป็นแนวต้านหรือเปล่า อ่า ในแง่ point and figure จะไม่เหมือน ไม่เหมือน ไม่เหมือน candlestick chart อันนี้เขาเคยเป็นแนว แนวรับใช่ไหมฮะ เขาเป็นแนวรับของเขาอย่างเดียว <laughs> เขาไม่เอามาเป็นแนวต้าน แนวต้านของเขาคืออันนี้ อ่า ในแง่ของหลักของ point and figure นะฮะ หรือถ้าอยากได้แนวต้านอื่น นะ ถ้าอยากได้แนวต้านอื่นก็คือ แนวต้านอื่นคืออันนี้ฮะ นี่ กับอันนี้ นี่ อ่า งั้นถ้าจะเล่นรอบสั้น ให้ทะลุแนวต้านนี้ แล้วมีสัญญาณ double top buy หรือทะลุแนวต้านนี้มีสัญญาณ double top buy หรือแนวต้านอันที่แข็งแกร่งสุดอันนี้ แล้วมีสัญญาณ double top buy อย่างนี้ เขามองอย่างนี้ ครับ จะไม่กลับเอาแนวรับเดิมมากลายเป็นแนวต้านใหม่ ครับ นะฮะ อ่า เหมือนกับว่า คือ point figure เนี่ย ตีเส้น สี่สิบห้า องศา ได้ตั้งแต่ตอนมันคลอด คือรู้ล่วงหน้าเลยคลอด คลอดแล้วเขาทำหน้าที่อย่างเดียวของเขาเลย คือเป็นเส้น support แล้วตายตัว นะฮะ โอเค เอ โอ ที ครับ Channel ขึ้นใช่ไหมครับ แล้วหลุดนะฮะแต่ เอ็ม เอ ซี ดี ยังบวกอยู่นะนะฮะเส้นสองร้อยวันอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสามบาทนะฮะซึ่งก็ลงไปไม่ถึงนะฮะแถมวันนี้ เอ แอล ที ปิดที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดด้วย เอ แอล ที ปิดเหนือเส้นร้อยวันได้ด้วยนะฮะคือ Channel ที่เอียงเกินสี่สิบห้าองศาเนี่ยต้องระวังนิดนึงตรงที่ว่าถ้าหลุดแล้วมันจะหลุดมันจะหลุดด้วยองศาเอียงคล้ายกันนะครับให้ระวังแล้วข่าวก็มักจะออกมาตามคือไอ้แท่งแดงเยอะๆเนี่ยครับเห็นไหมฮะออกมาในวัน เอ แอล ที ลงแรงในวันนั้นเนี่ยจากข่าวที่ว่ามีโบรกเกอร์ต่างประเทศปรับเป้าหมายของ เอ แอล ที ลดลงนะครับเนี่ยคือมันบังเอิญด้วยอะว่าถ้า Channel เอียงสีเอียงเกินสี่สิบห้าองศาคือเอียงชันน่ะเวลาลงมันจะลงลงได้ชันองศาใกล้เคียงกับตอนมันขึ้นงั้นคนที่เทรด เอ แอล ที สี่สิบสอง ซี ดี ตอนขึ้นมันเพลินๆอย่างเงี้ยคืออะไรที่ยิ่งขึ้นเร็วขึ้นแรงใช้เวลาน้อยอ่ะเวลาขายต้องรีบขายทำกำไรฮะต้องรีบขายเร็วต้องตัดต่อให้ขายหมูไปก็ต้องยอมนะครับดีกว่ารับสภาพนะครับโอเคถ้าอย่างเนี้ยอาจจะใช้ Channel เป็นตัวเพราะว่าถ้าเราดู High ตรงนี้ครับเราสามารถตีเส้นแนวต้านด้านบนได้ถูกไหมครับถ้าเราได้ซื้อ call warrant มาเนี่ยชนตรงนี้ไม่ผ่านและชนตรงนี้ไม่ผ่านคือพอชนไม่ผ่านปุ๊บเราอาจจะ take profit ไปบางส่วน take profit ไปบางส่วนเพราะเรารู้ว่ามันอยู่ใน channel ไงคือถ้ามันทะลุขึ้นไปเราก็จะดีใจถือต่อแต่ถ้ามันไม่ผ่าน channel เราอาจจะทยอยขายบางส่วนเพราะเพราะเพราะว่า channel มันเกิดแล้วนึกนึกออกใช่ไหมฮะยิ่งหลุด channel ด้านล่างยิ่งเรื่องใหญ่ใหญ่เลยขายหมดพอร์ตถ้าเป็น call call warrant นะครับอันนี้ก็สไตล์คล้ายๆกันนะฮะเส้นแนวกดอยู่ตรงนี้ยังถือว่าเป็นฝั่งขาลงอยู่นะครับในถ้าเทรด call ตัวนี้ต้องต้องเทรดแบบสั้นช่วงสั้นเพราะว่าเทรดหลักยังยังไม่ทะลุเส้นแดงเข้มตรงนี้ขึ้นไปนะฮะแล้วก็พยายามอย่าให้หลุดหนึ่งร้อยสี่สิบสองอย่าให้หลุดหนึ่งร้อยสามสิบซึ่งถ้าหลุดเนี่ยก็จะเป็น double bottom sell signal เอ แอล ที ตอนนี้ปิดหนึ่งร้อยสี่สิบแปดปิดหนึ่งร้อยสี่สิบแปดก็ยืนอยู่แถวนี้นะฮะค่อนข้างโอเคนะครับค่อนข้างโอเคไม่ได้เสียทรงมากเท่าไหร่นะครับมิ้นในสไลด์ท่านผมผมทำผิดนะครับในสไลด์ท่านหน้าที่เป็น point figure ของมิ้นเนี่ยจะเป็นภาพของ เอ โอ ที นะฮะแต่เดี๋ยวไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมโพสต์สไลด์ให้ใหม่นะฮะ เนื่องจากวันที่ทำสไลด์คือวันจันทร์นะครับ เบอร์ครับ หุ้นลงเยอะ <laughs> เลยเพสภาพของ เอ โอ ที มาในหน้ามิ้นนะครับ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะดูมิ้นเป็น candlestick chart ก่อนนะครับ อย่างเนี้ยมันคือลักษณะของการบานออกครับ ซึ่งเกิดขึ้นน้อยมาก เป็น broadening pattern broadening pattern นะครับ เป็นลักษณะบานออกนี่จะเทรดยาก เพราะเราจะจับจุด จับจุดขายก็ยาก จับจุดซื้อก็ไม่เชิงนะ มันก็ยาก เพราะว่ากว่าจะรู้เทรนนี้ก็ต้องเกิดสองจุดแล้วเห็นไหมฮะ หรือถ้าจะไปขายด้านบนตรงนี้ มันไม่มีด้านบนนะด้านบนมันห่างนะคือ broadening pattern นี่ให้ระวังอย่างหนึ่งนะครับ คือภาพมันออกห่างออกอย่างนี้ใช่ไหมครับ ถ้าในอนาคตข้างหน้ามันเกิดมีสมมติมี new high ใหม่แล้วแล้วตีเส้นแนวกดได้ตรงนี้ แล้วแล้วการขึ้นไปเอียงขึ้นไปอย่างนี้ อย่างเงี้ยฮะ ถ้ามันฟอร์มตัวเป็นแบบภาพอย่างนี้ คือเป็นภาพอย่างนี้ อย่างนี้ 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 มันคืออะไรครับ ผู้หญิงชอบ diamond ไอ้มิ้นเนี่ยให้เขาขายสงสัยไว้ก่อนนะ ว่าจะเป็น diamond diamond นี่ให้ระวังนะฮะ ถ้าเป็น diamond top เนี่ย หลังจากหมด diamond top อะลงแรงมากเลยนะครับ โอกาสที่จะเป็น diamond แล้วขึ้นต่อก็มีนะ แต่ส่วนใหญ่ diamond เวลาเกิดด้านบนน่ะ มักจะเป็น diamond top แล้ว diamond ไม่ค่อยเกิดด้านล่าง diamond เนี่ยชอบเกิดด้านบน แต่ตรงนี้มันยังไม่เป็นนะ แต่ผมเตือนไว้ล่วงหน้าเลย เดี๋ยวอีกหกเดือนเจอกันใหม่ มีโอกาสที่จะเป็นอย่างนี้ หรืออาจจะไม่เป็นก็ได้ แต่แต่รูป diamond เนี่ย ในหุ้น ยี่สิบ ตัวที่มาศึกษากันวันนี้ รูปเนี้ยเข้าข่ายมี potential แต่มันยังไม่ไม่ถึงวันนั้น มันแค่ มันยังแค่ มันยังไม่มาถึงนะมันแค่ครึ่งรูป มันแค่ครึ่งรูปนะครับ
ทำไมไม่ตีเป็น channel อะ
อ่าทำไมไม่ตีเป็น channel นะครับ ถ้าเราตีเป็น channel นะครับ channel เนี่ยคือหมายถึงต้องขนานถูกไหมครับ นี่คือเส้นแนวนอนที่เราได้ละ ถ้าเราตีเป็น channel ใช่ไหมครับ ฟืด โอ้โห โอ้โห นี่ channel มากเลยนะครับ คือ channel ถ้าเราสมมุติว่าอันนี้เป็นเส้นตรงนะฮะ มันจะได้แบบไม่เป็นเส้นตรงนะฮะ เดี๋ยวผม สมมุติเราจะตี channel ใช่ไหมครับ ผมหา มันจะมีเส้นให้ตี อยู่ตรงไหนทราบไหมครับ insert ครับ
เชฟ
insert shape ใช่ไหมครับ อ๋อ ขอบคุณครับ พอดีที่บ้านไม่ได้ใช้ <laughs> ออฟฟิศใหม่ขนาดนี้นะครับ <laughs> ถ้าตีเป็น channel ใช่ไหมครับ ถามว่าเป็นอย่างนี้ได้ไหมใช่ไหมฮะ เอาให้ขนานก่อนนะฮะ เดี๋ยวเอาอะไรให้หน่อยครับ นี่เอาให้ขนาดขนานแล้วยังฮะ ถามว่าเป็น channel ได้ไหมฮะ มันก็ได้นะ แต่แต่อย่างนี้ฮะ กลับมาสไลด์ คือมันแน่นๆตรงนี้ครับ กับแน่นๆตรงนี้ คือถ้าเป็น channel มันต้องขึ้นวึบลงขึ้นเด้ง คือมันไม่กระจุกอะฮะ พอกระจุกตัวแถวเนี้ย มันเหมือนแรงซื้อแรงขายเสมอกัน เลยกระจุกกันตรงนี้ต่อสู้กัน แต่ถ้าเป็น channel เนี่ย พอชนตรงนี้แรงขายชนะชัดเจน เลยลง พอลงมาด้านล่างแรงซื้อชนะชัดเจนขึ้น แต่ตรงนี้มันเหมือนเป็นการกระจุกตัวอย่างเงี้ยฮะ มันก็เป็น channel ก็ได้แต่ว่า แต่ว่า อืม ก็เป็นได้เหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าภาพอย่างนี้ผมจะมองว่ามันบานออกอะฮะ ใช่ มันมันก็จะมีความเสี่ยงตรงที่จะเป็น diamond ได้นะครับ อืม แล้วถามว่าถ้าเป็น diamond เอ้ย ถ้าเป็น channel เราจะใช้ประโยชน์จากนี้ได้ไหม คือสมมุติเราซื้อมาตั้งแต่ด้านล่างแล้วมา channel ตรงนี้ตอนนี้ยังไม่เกิดถูกไหมฮะ แต่ถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้แล้ว channel เกิดเสร็จแล้วถูกไหมครับ สมมุตินะครับ งั้นพอมันมาชนตรงนี้ครั้งที่สองเนี่ย มันชน channel ด้านบน ถามว่าเราจะ เราจะขายไหม ขายทิ้งไหม เพราะว่ามันไปกระจุกเป็น candle อยู่แถวเนี้ย มันก็เลยไม่รู้ว่าเราจะขายมันทิ้งดีหรือไม่ดี เพราะมันจะขึ้นต่อก็ได้หรือมันจะลงก็ได้ถูกไหมฮะ เพราะมันกระจุกราคาอยู่แถวนี้ อ่ามันก็จะเทรดเทรดยากในตรงนี้ ตัดสินใจยากตรงนี้ เพราะมันเป็น sideway อยู่ตรงนี้ครับ อืม นะฮะ แล้ว channel เราจะบอกอะไรครับ channel เราก็จะบอกว่ามันมีลักษณะเทรดเป็นรอบใช่ไหมฮะ ซึ่ง Sto ตรงนี้ก็เป็น oversold ตรงนี้ก็เป็น oversold ตรงนี้กึ่งๆ ลงมาล่างล่างๆนะฮะ อาร์ เอส ไอ ตรงนี้อ๋อขอโทษ อาร์ เอส ไอ ตรงนี้ overbought ตรงนี้ overbought นะครับพูดผิด นี่ overbought overbought ตรงกับขอบด้านบน ตรงนี้ตรงนี้ด้านบนก็ overbought overbought นะครับ ซึ่งถามว่าใช่ channel ไหม ใช่ครับ ใช่ ก็ใช่เหมือนกันนะครับ แต่ตรงที่เราจะ take profit ตรงนี้ เราจะมีข้อมูลที่ยังไม่ชัดเจนว่าจะ take ดีหรือไม่ take ดีนะครับ โอเค เห็นไหมฮะมิ้นเนี่ย เกือบจะเกิดสัญญาณ ซื้อด้านบนแล้ว แต่ก็ไปไม่ถึง นะฮะถอยซะก่อน นะฮะ แต่มิ้นล่าสุดนี้ก็พยุงตัวได้ค่อนข้างดีนะฮะ อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดเจ็ด ก็ก็ลอยไปถึงด้านบนด้านตรงนี้แถวๆนี้แล้วนะฮะ นะตรงนี้แนวต้านนะครับ แนวต้านนะถ้าเกินตรงนี้ยี่สิบสี่จุดเจ็ดก็เป็นสัญญาณซื้ออันหนึ่ง แต่ยังไม่ชัดเจนเท่ากับด้านบนตรงนี้ ที่ต้องทะลุตรงนี้นะฮะแต่ถ้าทะลุตรงนี้มันไม่มี x ด้านซ้ายเลยถูกไหมฮะ ก็ให้ทะลุตรงนี้เกินสี่กล่องก็จะถือว่า confirm ว่าทะลุแล้ว แต่ถ้ายิ่งทะลุตรงนี้ high เก่ายิ่งใช่เลย ยิ่งใช่เลย นะครับ งั้นถ้าทะลุ high เก่าตรงนี้ ภาพตรงนี้มันอาจจะกลายเป็นสร้างสร้างยอดของ diamond ด้านบนได้เหมือนกัน นะถ้าทะลุตรงนี้ นะครับ โอเค แต่มิ้นเนี่ยจะจะดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าพอมองไปซ้ายเขามี มีขอบอยู่ใกล้ๆหลายอัน ไม่เหมือนบางตัวที่ไม่ค่อยมีเพื่อนด้านซ้าย อย่าง ไอ วี แอล ไม่มีด้านซ้ายมันโล่งถูกไหมฮะมันลงลงถลายพอถลายอันสุดท้ายนี่มันถลายได้ไกล แต่มิ้นเนี่ย มันมีด้านข้างอยู่หลายอัน แล้วตัวราคาอยู่ชิดๆกันด้วย อันนี้เป็นข้อดีของเขา นะฮะ โอเค บี บี แอล นะฮะ บี บี แอล เนี่ยตอนที่เขาอยู่ที่สองร้อยบาทเนี่ยนะครับ ดูเหมือนจะคล้ายๆ double top ที่เป็น consolidation แล้วขึ้นต่อ คือถ้าวิเคราะห์จริงๆเลยเนี่ย ถ้าใช้การวิเคราะห์นะฮะ เราเห็นภาพ double top แล้ว double top จะเป็น double top จริงหรือเปล่า จะจริงเมื่อ ยอด high นี้กับ high นี้อยู่ห่างกันประมาณ สองถึงสาม เดือน นะครับ และเป็นตัว M ซึ่ง double top เนี่ยก็จะมีได้สองกรณีก็คือเป็น continuation pattern ก็คือขึ้นต่อตามเทรนเดิมที่มันเคยขึ้น กับเป็น double top ที่เป็นว่า reverse ลง ซึ่ง double top ส่วนใหญ่ ความน่าจะเป็นที่จะเกิดเนี่ยมักจะ reverse ลง โดยส่วนใหญ่ แต่ถ้าเราใช้การวิเคราะห์ ตอนที่เราเห็นว่าราคาลงมาสองร้อยนะ ยังไม่เห็นวันนี้นะ ถ้าให้เราวิเคราะห์ตรงตอนตอนที่มันอยู่ที่สองร้อยบาทตรงเนี้ย เป็น double top ใช่ไหมครับ เทรนเดิมเขาเคยขึ้นมานะฮะ แล้วมันอยู่หลุดหลุดต่ำกว่าเส้นสองร้อยวันลงมาเล็กน้อย ถ้าให้เราวิเคราะห์จริงๆแล้วเนี่ย เราคงอาจจะคิดไปเองว่า มันน่าจะเป็น double top ที่ว่าพอจบตรงสองร้อยปุ๊บเนี่ยจะเด้งขึ้นเลย เพราะเพราะข่าวมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะฮะ ก็มี ก็คือเวลาหุ้นมันลงแรงเนี่ยครับ ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วจนถึงอาทิตย์นี้เนี่ย ก็จะมีการบอกว่า โอเคหุ้นลง บริษัทจดทะเบียน ปัจจัยพื้นฐานไม่ได้เปลี่ยนแปลง เออซึ่งก็ใช่ครับมันไม่เปลี่ยนอยู่แล้วแหละสองอาทิตย์มันไม่เปลี่ยนฮะแต่ราคามันเปลี่ยน ถูกไหมครับ ถ้าตรงเนี้ยถ้าแบบ ถ้าเอียงไปทางวิเคราะห์พื้นฐานด้วยเราก็จะคิดว่าไม่เห็นมีข่าวอะไรร้ายแรงเลยนะนอกจากฝรั่ง net sell เยอะๆหลายวัน ถ้าเราดูเงี้ยเราคงคิดว่ามันคงจบที่สองร้อยแล้ว reverse ขึ้นเลย เพราะเขาก็พยายามทำตัวอยู่เหมือนกันเห็นไหมฮะ ถ้าดูตรงนี้ให้ดีกระจุกตรงนี้ให้ดีเนี่ยเขาพยายามจะฝ่าเส้นสองร้อยวันขึ้นไปให้ได้ฮะ ด้วยการที่จะมองเหมือนว่าเป็น double top แล้วเป็น continuation pattern แล้วทะลุเส้นสองร้อยวันแล้วตีกลับขึ้นไปใหม่ฮะ นะฮะ คือเช่นอาจจะมองว่า ฝรั่งก็ take profit เป็นธรรมดา net sell หลายวันได้ หรือจะมองว่าโอ้ยเดี๋ยวมี trigger fund เยอะเลยหลายหลายเจ้าจะหลายเจ้าขายแล้ว trigger fund ต้องซื้อ บี บี แอล แน่ๆบางส่วน ถูกไหมฮะ มันก็เลยพยายามตีกลับขึ้นมาฮะแต่ ความพยายามนั้นก็ล้มเหลวเราจะ confirm ว่าล้มเหลวเมื่อ หลุดสองร้อยตรงนี้หลุดเส้น เส้นที่เราตีไว้ตรงนี้ ความจริงมันเคยหลุดนะแต่มันพยายามตีขึ้นไปใหม่แล้วมันไม่ผ่านเส้นสองร้อยวันด้วยแล้วหลุดลงมาใหม่เส้นแนวรับ